สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสวนนะคะ
สวนหลังบ้านเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มีต้นอะไรบ้างคะ
มีต้น มะม่วง
มะม่วงอะไร
มะเขือ
มะเขือ มีมะม่วงอีกไหมคะ มีพริก มีมะม่วงอีกไหมไปดูหลังบ้านเรา
มีต้นมะละกอ
มะละกอ อะไรอีก
ต้น
ใบอะไร กระเพรา
ใบเพรา
มีอะไร
ม
มันเทศ
ี
มีมะนาว มะนาวสวยไหมคะ ลูกใหญ่ไหม
ใหญ่
ไหนดู ลูกใหญ่ขนาดไหน ไหนดูดิ
ลูกพ่อลูกอื่นใหญ่กว่านี้
ไหนไหน
แล้วก็มะม่วง
มะม่วง
แล้วก็มะม่วง
มะม่วงอะไรคะลูก
มะม่วงมัน
เขียวเสวย ดูดูนี่อะไร ต้นมะม่วงอะไรเนี่ย
มะม่วงเปรี้ยว
มะม่วงฟ้าลั่น
ปลาลั่นคืออะไร ปลาลั่นคือเปรี้ยวใช่ไหม
ไม่เปรี้ยวค่ะ มะม่วงฟ้าลั่นครับ โตเงยไม่ใหญ่ปันใด
มันจะเป็นมันๆใช่ไหมพ่อ
จะ
มะนาว
มีบักนาวกับพ่อได้กินอยู่
แล้วก็ หน่อไม้
ไม่ใช่ ขิงข่าตะไคร้
ต้นตะไคร้ ที่แม่ ต้นมะละกอต้นตะไคร้ ก็
ไม่ใช่ตะไคร้นะเนี่ย ต้นข่าลูก
ต้น
นี่ดอกข่าสวยๆอะไรกำลัง
อะไร
ลวก น้ำจิ้มเนาะ
พ่อ นี่ต้นอะไรอ่ะ
อะไร คน ฝรั่งค่ะ
ต้น
บักซีดา
บักสีดาต้นนี้
มะม่วง
ม่วงต้นชมพู่